สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ่าแจ่มนภากับเอื้อยพิมพ์ใจสิไปล่ำบ้านผือฮี่ค่ะทางขอวัง
อ่าขอว่าง
จังหวัดยโส
ยโสธรค่ะ
กับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สองค่ะสอง
มื้อ
เดือน
พฤศจิกายน
พฤศจิกาหกห้า
หกห้าปะพอกันเมื่อแรงอยู่บ้าน
จ้า
บ้านผือฮี่ครับผม
จ้าจ้าจ้าไปม่วนนำกันค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดี ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
มื้อนี้นะคะแจ่มนภาพิมพ์ใจสิพากันไปล่ำบ้านผือฮี่
อำเภอมหา
อำเภอมหาชนะชัย
แม่น
จังหวัดยโสธรค่ะก็เลยได้มาแวะอ่า
ครับผม บ่าวคมกริชกุหลาบขาว
บ่ เอ่อบ่าวคมกริชกุหลาบขาวนะคะ
ครับผม
เอาสวัสดีครับบ้าคมจิตกุหลาบขาว
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็ดีใจครับที่พี่สาวเนาะบ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันหลายปีแล้วเดิ
ครับ
อยู่ในวงการนี่
แต่ว่าบ่พอหนาแต่ว่าคมจิตก็ดูแลอุ้มชู้ตลอดได้ล่ะครับผมอุ้มชู้
ครับครับ ครับผม ในมีโอกาสนะครับตะกี้สมัยตะกี้ก็เฮ็ดงานอยู่ท็อปไลน์ไดมอนด์เนาะผมอยู่ยี่อ่าอยู่ยี่สิบกว่าปีนะก็กลับมาอยู่บ้าน แต่ว่าก็ ติดต่อกันประจำอยู่ครับพี่สาวแต่ว่ามื้อนี้ดีใจหลายครับที่มีโอกาสเนาะ ใหญ่ใหญ่กับอ่าวงการหมอลำ ราชินีหมอลำก็เลยมาเยี่ยมอ่าบ้านหลังนี้หน่อยนึงเหรอพี่
โอ้ยสถานนี่น้อยอยู่หันแหงไม่มองอยู่
โอ้ได้ล่ะ
ครับผม ก็เป็นอาณาอาณาจักรที่น้อยนึงดอก
อันนี้ สถานที่เคลื่อนบ้านอย่างนี้ท่าน
อ่า บ้านฟ้าหยาดครับผม
บ้านฟ้าหยาด
หมู่ที่เก้าฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัย
ท่านเปิดเปิดเป็นไอ้ที่พักเป็น
แม่นครับเป็นกุหลาบขาวรีสอร์ท
รี
เอามันบ่ไก่ในเมือง
รีสอร์ท เกิดเขาอยากติดต่อหมายเลขโทรศัพท์เลยครับ
ก็ใกล้ดีพี่ ศูนย์แปดสี่ สามสองหกหนึ่งเก้าห้าแปดครับ
มีเบอร์เดียวอะครับผม
แม่นครับเบอร์เดียวแขนแขน
เอามาทวนหน่อยนิดนึง
อ่าศูนย์แปดสี่สามสองหกหนึ่งเก้าห้าแปด
ครับ
ยุคบางนี่ก็สิเป็น ปกติก็เป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำสาลายแดงที่เป็นดีพรีเมียมของสีเขียวของทีมงานบาบุญมา ผมไปเช่าอีกคืนนึงอยู่บ้านน้องทับไทยของของของใหญ่ต่อน้องเล็กสี
อืม อ๋อ
จ้าจ้าหู
แล้วก็ศูนย์ศูนย์ผมอยู่อ่านี่คิวรถ
ถ้าไม่ว่าถ้าเขาชมในในวิทยุในอย่างนี้เขาชมตรงไหนครับท่าน
อ่ามันสีตอนนี้มันลักษณะจังใด
เป็นยังไงบอกหมายว่าเขาจะติดตามว่ามีสินค้าอย่างนี้
อ๋อมันก็เขาเขาเฟซบุ๊กผมได้ครับผม
เขาเฟซบุ๊กยังครับผม
อ่าคมกริชกุหลาบขาว
ครับเขาเขาเขาเฟซบุ๊ก
แม่นครับผม
จะได้
จากได้สินค้าที่ทีมงานของบาวบุญมาครับ
ไอ สินค้า ครับหมอสินค้าที่
ครับที่มีบุญมาฟาโกบุญมาบิ๊กฟอร์ดครับผม
ทุกอย่างทุกอย่างเลยครับผม ครับ
ก็หลายหลายอย่างครับผมตอนนี้
ม่วนสั่งเล่าหลายเที่ย
อืมอุปโภคบริโภคกันสิเนาะ
แมนครับผม
โอเค
ไปส่งมันยังม่วนดูอยู่
ทุกอย่าง
แมนครับก็ขอบคุณอะไรมานี่หลายอยู่
เดี๋ยว สิเขาไปชมบ้าน
ครับ
เอา
เขาเพิ่
ครับนั่น
เจ้าป่ะ
นก่อนค่ะ
นั่นอัน
สวัสดีค่ะ
โอเค
ของรักษา
จ้า
เฮ้ย
ของในร้านครับผม
โอ้ ยจังเพิ่นได้บ้านงาม
ปวดขออยากมาสอด
ยี่สิบสิบกว่าปียี่สิบปีเดี๋ยวพ่อหน้าพ่อตากัน
ครับผม
ก็เป็นอาณาเขตน้อยครับ
โอ้ยมันธรรมดาแล้วเนี่ย
ปัจจุบันผมอยู่
ครับ พอดีมาบ้านคมกริชกุหลาบขาวครับผมตะกี้กับแจอยู่บริษัทท็อปท็อปไลน์ด้วยเนาะ อาจารย์คมกริชเนาะ
แม่นครับผม
ท็อปไลน์แต่สมัย
ท็อปไลน์ไดมอนด์ครับผมอยู่ปีพศสองพันห้าร้อย
แต่
สามสิบ
สามสิบ
มาออกปีห้าศูนย์
ครับผม ท็อปไลน์
แม่
ม่วนเลยอยู่
แม่นผมไปผมไปอุ้มร้านอยู่เออจะอุ้มร้านอยู่อยู่คนแต่ผมบ่ค่อยได้ทักแต่ทักแต่ยิ้มไอ้ยิ้มผมเอื้อใส่ดูอยู่
ผมก็เห็น
จ้าจ้าจ้า
ม่วนหลาย
ครับผมเมียงกลับไปแวะนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
จะได้มีแค่นี้ล่ะ
เห็นบ่ปากทาง ปากทางขายอาหารนั่น
ไอ้น้อง เออ
เห็นยังอยากกินยังก็ซื้อเข้าไปเลย <laughs> ครับผมคันอยากจ้างหมอลำพิมพ์ใจลิแกนภากลับมาติดต่อตรงรีสอร์ทตรงนี้
ได้ครับผมได้ได้ได้ครับผมเพราะว่า
มาติดต่อเบอร์โทรนี่แหละครับผมเรื่องเขา
ครับศูนย์แปดสี่สามสองหกหนึ่งเก้าห้าแปดแต่ว่าใหญ่แก้มเหรียญดูโยอุ้มร้านอยู่แถวมันน้องย่างน้องทัน
ครับผม ถ้าถ้าอยากจ้างแก้มนภาโดยตรงนี่เบอร์ใด
เบอร์เบอร์แก้มเบอร์ยังเจ้า
ศูนย์แปดห้าสองหนึ่งห้าหนึ่งหกเก้าหก
อืม
ครับผมหรือว่าไปบ้านแก้มนภาก็อยู่
ครับบันน้องย่าง
บ้านหนองย่างตำบลหนองพุทานอำเภอสมาด
ครับผม ครับว่าแต่แต่อันพี่มอดอันแต่ก่อนลูกค้าถามนะอันบันน้องย่างเด้อมันหลายน้องย่างเด้
จังหวัดเลยครับผม ครับผม
น้องย่างอันน้องย่างหน่อยอาสามากตำบลน้องขามก็มีเด้
เออ
เออแล้วก็น้องย่างมาหานี่จะผ่านมาน้องย่างมาหา
อันนี้น้องน้องย่างฝ่ายหยาดวางซ้ำ
แม่นครับน้องย่างอ่าน้องย่างมาหา
เออ
เออ
ครับต้องใจว่าคำว่าหนองย่างนี่หนองย่างอาสมาดคือหนองย่างบ้านพิมพ์ใจ
ครับผม
ขันหนองย่างของคมกิจคือหนองย่างมหา
เออ บ่ได้พี่เวลาลูกค้าโทรเขาเอาอันสาลายแดงมาส่งในเรื่องบ้านน้องย่าง
มาได้ส่งผิดเด้
เออบ้านนี้บ้านน้องย่างจังน้องย่างใส่น่ะนะว่าอ่าน้องย่างมาหาหรือน้องย่างอ่าอาสมาดน่ะนะหรือว่าน้องย่างน้องขามนะมันมีสองมีสามสี่น้องย่าง
เออ เออ ครับ โอ้
มันงงเลยพี่
เรียนเลย
คือมันคุ้มเงินนี่
เออ
มันคุ้มเงินหรือยังมันคุ้มเงินยโสก็มีคุ้มเงินพนมไพรก็มีเด้
อืม
เห็นว่ามันคุ้มเงินน้องไผ่
ไว้ ผมไปล่ำเกือบว่าได้ล่ำไปล่ำอยู่อันใช่พุ่ม
เออ
บ้านบ้านคอกควาย
เออ
เออมันต้องบอกตำบลเลยครับผม
แม่นครับ
ครับในนี่อ่าอ่าคมจิตบอกหนองย่างตำบลอย่างวาเลยสิ
อ่าที่มองผู้อยู่นี่อ่ากุหลาบขาวรีสอร์ทตั้งอยู่ อำเภอมหาชนะชัยครับตำบลฟ้าหยาด
อ๋อหนองยางตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชัย
บ่บ่ น้องน้องย่างอีกที่ที่ผ่านมาพีบ้านบ้านน้องยางเหมือนกัน
ครับผมอ๋อ
ตอนนี้เป็นบ้านฟ้าหยาด
บ้านฟ้าหยาดอ๋อ
ตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร
โอเค พูดง่ายว่าที่ตั้งของไอ้คมกิจ
กุหลาบขาวรีสอร์ท
กุหลาบขาวรีสอร์ทนี่
ครับอยู่หมู่เก้าตำบลฟ้าหยาดแม่นครับผม
บ้านฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโส
ยะแม่นครับ
ครับหรือว่าโทรมาไม่ได้ก็โทรมาหาผู้กอง
แม่นครับผู้กอง
ศูนย์แปดเก้า แปดหกสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์จะแนะนำเส้นทางครับผม
ครับอยู่เครือข่ายเดียวกัน
เครือข่ายกันครับผมครับผม
ง่ายเจ้าไส้ <laughs> มีโอกาสนะครับผม
ไม่ค่อยมีโอกาสแต่ก่อนอยู่ท็อปไลน์ก็ได้ยินอยู่ตลอดเพราะผมออก
เหมือน ครับผม
พาคนนายออกจากวงการมาปี สามศูนย์เนี่ยเวลา
ครับสามศูนย์
สามศูนย์ก็
ผมจะทำลายปีสามที่พอดีนะจบเลย
ผมออกมาออกมาจากวงการ
ครับผม
มีปัญหาก็เลยออกมาจากวงการครับ
แม่นครับอาก็ธรรมดาเลยที่พวกเขาต้องย่างหาเส้นทางที่มันดีกว่าก็มีนะ
ครับ ครับผม สิ่งไหนที่ที่เราไม่สบายใจก็ก็ถอยออกมาซะ
แม่นครับทุกอย่างแหละ แม่นครับ
ครับผม
อันใดที่มันอยู่ได้เขาก็ออกมาคือย่างมาด้วยความ
ครับ
แบบความสง่าผ่าเผยนะ
ผมแต่ก่อนเลยจำได้เลยว่า บุญมาพันดวงไก่เขียวกบชอบพวกอันนี้
แม่น อ่ายายเพี้ยนปากปลาแดกเสียงแก้วแม่นครับ
ยายเปลี่ยนมาดิจัดรายการยังขี่มอเตอร์ไซค์จัดรายการกรุงเทพเลย
แม่นครับตะกี้นี่เสี่ยบุญมานี่จัดรายการอยู่กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์อ่ะ
ครับผม ครับผม
เอ เอ็ม สมัยตะกี้นะ
ตอนนั้นรู้สึกว่าผมเป็นจ่าสิบเอกพอดี
แม่นอยู่ที่วันนั้นเพราะว่าผมก็อยู่ทับไร่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ
นะครับ
ผมก็จัดได้ก่อนราย
ครับผม
รายการแต่ก่อนกับที่มีพวกุยายเพี้ยนปากปลาแดก
นั่นแหละค ณนายก็ออกจากวงการมาปีสามศูนย์นั่นแหละ
แม่แม่นครับผมก็เข้าไปแล้วนะนะ กะกะกะดีใจอยู่เหมือนมีโอกาสนะผม
โอเค ครับผม มีโอกาสดีใจเนาะ
พี่สาวพร้อมด้วยพี่สาวทั้งสองพี่สาวเนาะ
ครับผม
พร้อมด้วยคุณพี่สุดรอหน้าทางดังคมผมรบกกไร <laughs> ดีใจแล้วพี่ปกตินี่เฮาเฮาเฮาเบิ่งกันแต่ทั้งเฟียดนะ
ครับ ครับผมบัดนี้เฮาบอกสื่อว่าผมก็จะเห็นเออที่กุหลาบขาวว่าเออดูแลทั้งที่ที่ ผมก็ภูมิใจที่สุดว่าเออดูแลศิลปินดูแล
ครับผม ครับ
ทุกอย่างบ่ว่าบ่ว่าอย่างศิลปกุหลาบขาวจะเป็นคนดูแลทางช่างโซนนี่ผมเห็นทุกอย่างเลย
ครับผม ครับ ครับผม แม่นครับผมกับผมกับ
ครับผม
support คือ
ดูแลไหมก็ว่าเออบุญนั่นบุญนี่
แม่นครับผม
ครับผมก็จะมาหา
มันมัน มันมันต้องเฮ็ดตัวพี่คนเราเมื่อมีก็อยากจะทำทำยิ่งให้ยิ่งได้เด้
ครับผม ครับผม ครับ
ยิ่งได้ยิ่งมีเด้เพราะว่าเราไม่ได้รวยรวยล้นฟ้าหรอกแต่ว่าเราทำได้
เอาเห็นแล้วเห็นท่านกุหลาบขาวขี่รถไปเบื้องน้ำท่วมมองหันมองนี้โอ้
แม่นครับ
ดีใจผมเลยบอกว่า ไอ้น้ำท่วมก็สร้างว่าน้ำใจกุหลาบขาวหลายหลายที่สุดแล้วมันก็เลย
ครับผม
ดีก็น้ำท่วม
แม่นครับแม่นครับ
ครับผมเดี๋ยวถามเบิ่งกันนะ
ขอบคุณให้ครับผม
เอาทั้งนั้นเหมือนอย่างนี้
ท่านต้อยสำหรับนั่งกินเหล้าพี่
นักกีฬาเอาเอา โอเคโอ้เห็นดีนะ คุณนายยิ้มเบิ่งเอาประเทศนี้
นี่สมัยตะกี้เราเป็นสาวแล้วกัน
คุณนายยิ้มเบิ่งเอา คณะน่าอยู่นะครับนะ
คุณมาก็มาเราไง
โอเคบ้านน่าอยู่เนาะ
นั่นจะอยู่ทาง
เข้าใจสารเนาะคุณนายเนาะ
โอ้ยอยู่หันเอง ได้ยากเนาะ
ไม่อยากยังเขาพอดีเขาอยู่เป็นซ่ามัน
เป็นหยังจัก บ่เป็นหยังจ้ากันจักแนวมีแต่อยู่น้ำพอน้ำแม่
โอ้ยก็ธรรมดาละ
ครับผม
มันมีร้านมาอีกไงสิตกไก่อันนี้ให้เนี่ยว่าบ่ แต่เลี้ยงพอครับ นี่มันก็ไปแง่
เร็วๆ
แกเข้ามา
นี่มันใกล้ๆมันเพิ่งยี่ใกล้ๆ
เข้าไปเบิ่งเด้อสิแค่ให้เด้อ
ผมผมจะไปอยู่ผมจะไปอยู่ วันนี้ที่แม่กลับไปเรียนไม่ไม่หมูมาเย็นนี่จะเข้า
มาดิ
ครับผม
มาเข้ามา
เข้ามาเลยครับผมเข้ามาเลยผมบ่ได้ถ่ายผมถ่ายเข้ามาเลยครับผมเข้ามาอันนี้ก็ลานบ่อย่างนี้
เมียนครับหลานเปิดอูดิ เปิดอู
มาเห็นว่าเพิ่นเด้เมื่ออยู่
เออ โอเคอายุ
เดี๋ยวได้ดีแล้วเพิ่น
โอ
เอ้
้
นี่ครับ
ยไปเปล่า
เด้ใส่
โอ้ ทะเบียนเท่าไหร่รถเบนซ์นี่
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
เอาออกงวดหน้าอย่างเงี้ยเลยนี่ โอเค อืมครับผม
แก้มตุ่มบุ่มอยู่
เขาก็สิบเอ็ดเดือนครับอีก
สวัสดีค่ะ
สี่จัก
ครับผม
หาหมื่นนะ
ยิ้มพร้อม
น้องเนตร
นี่คนเราครับมาจากศูนย์นะครับนี่
ครับ
เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นจัก
ศูนย์เหรอพี่เพราะว่า
หน่อยนี่
อ่าพ่อแม่ผมมันจนนะพ่อผมตายตั้งแต่ผมแปดขวบ
เออ อืม
ตอนนั้นผมตายพ่อตายผมอายุแปด
ผมเข้าไปดูประวัติอยู่
ครับผมนั่นแหละก็สู้มาตั้งแต่เมียกับมุดดินแกนมาพอกันเงื่อนว่าต่างคนต่างบ่มีเด้มันจะรวยล้นฟ้านี่พี่แต่ว่าสู้ด้วยสองมือแต่ว่าขอบคุณท่านบุญมาเด้เสียบุญมาครับเป็นผู้สั่งสรรค์เป็นผู้
ดีแล้วดีแล้วครับผม นี่ครับผม ครับ
กระนองนวงล่ะแต่ว่า
คุณมาแก้กดีกับพิมพ์ใจกับอายไส้ตลอดครับผมโทรหาตลอด
แม่นครับ support แม่นแม่นครับ แม่นครับ
รู้สึกว่าไปแก้ไปเดินสายอยู่แถวอ่อนกันทะลักแถวนี่ผมก็ไปดูแล
ครับผม
ไปดูแลรักษาให้แกอยู่
กะ ครับผม
ช่วงหนึ่ง
แม่นนี่แหละครับเริ่มเริ่มต้นจากเลขศูนย์แล้วพี่ที่มีสิ่งนี้นี่ทั้งหมดของผมมันกันนั่นกับแม่นน่ะเพราะเจเนอร์กับแม่น
ครับผม ครับผมโอ้นี่เป็นลิส
อาณาจักรอาณาจักรหนึ่งไร่เต็มนะพี่หนึ่งไร่
คนหนึ่งไร่เต็มสวยนะครับผม
แม่น
ดูง่ายๆครับผม
ก็คือ ก็สิหาได้พี่เอ้ยมันบ่แม่นบ่แม่นถือเลขเลยพี่หาด้วยแรงแล้วก็บ่ได้ใครให้ใครหน้านะครับบรรยากาศ
ครับดีละครับผมโอเคละครับผมภูมิใจเนาะที่ด้วยลำแข้งตัวเองเนาะ
แม่นครับ แม่น
ไปอ่ะปากคนนายเหยียบห้องนี่เอาไปงานต่อเอาบอกกันเอายืนครับผมก็เสร็จแล้วเอาโอเคเอายืนเอานี่เอารถเบนซ์นี่แหละโอเคให้เห็นหน้ารถเบนซ์นี่
แม่น
<laughs> โอเคเอาเอาเอาอีกชิ่งเลยครับผมโอเค
โอ้ยเจนเพิ่นร่ำรวยเนาะ
เออโอเคเอา
อ่ะ
คุณนายบอกกันที่สิขอบคุณหลาย
จ้ามื้อนี้ก็มาบ้านคมกริชกุหลาบขาวนะคะ
คมกิจกุหลาบขาว
ครับผม
ก็มาเยี่ยมมาอ่ายามจ้าแม่นเพิ่นร่ำรวยนะ
สาธุ
ดีกีเพิ่นแต่สมัยปี
โอกาสหน้าพี่
ดีใจจ้า
ถ้ามีโอกาสหน้าก็ชี้มาแวะหาน้องหานุ่งเนี่ยนะ
ปีสามศูนย์ผมอยู่ท็อปไลน์ได้นี่ ท็อปท็อปไลน์ได้นี่
อ่า ค่ะเป็นธรรมดาล่ะ
ผู้เดินสายของท็อปไลน์เลยครับผมธรรมดา
หมู่ เอี่ยกับพ่อได้อยากได้กินไปจัง
เออ
เออนั่นแหละพี่
ซี่ล่ะบ่มี
ครับขัดติดต่อพิมพ์ใจกับมาหา
ค่ะ
ครับผม
อ่ามีหยังกะ
กุหลาบขาวตามเบอร์โทรเท่าไรกับศูนย์เท่าไรกับ
เมียนครับ ศูนย์แปดสี่สามสองหกหนึ่งเก้าห้าแปด
ครับกับเจนภาเนาะกับมาหากุหลาบขาว
ครับผม
หรือว่าไปหาผู้กองกับพิมพ์ใจกับ
เมียน เมียนครับบันงานน้อง
เบอร์โทร
<laughs> งานกันเลย
ศูนย์แปดเก้าแปดหกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
อ่าก็คงสิเอาไว้แค่นี้ค่ะ
ดีใจดีใจนะครับผมคมจิตครับผม
ค่ะ ก็ขออนุญาตสิไปละ
จ้า
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมาแลกพอกัน
ครับ
จ้า
น้องที่ไปเรียนน้ำอยู่ดอกขี่รถจักรยานจะหล่อนไปดอก
ครับผม โอเค